ยาโฮ สวัสดีค่ะ Verdelite นะ เอาล่ะ วันสบายสบาย อากาศเย็นเย็น แบบนี้เรามาเล่นเกมที่น่าจะ ละนะ ชิลๆกันดีกว่าเนาะ เกมนี้มีชื่อว่า Hidden Cats นะคะ เอาล่ะ เปิดจอมาก็เจอนี่เลย ฟังนะ วันนี้จะต้องหาแมวหายให้ได้อย่างน้อยตัวหนึ่ง ถ้าเรายังหาแมวไม่เจอสักตัวเลยเนี่ย เราก็จะจ่ายค่าเช่าเดือนนี้ไม่ได้นะ <laughs> คู่หู รู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องที่ซีเรียสขนาดไหน น้องแมวมองหน้าเราแล้วก็ อายายเหรอ <laughs> สวัสดี ฉันชื่อเฟย์ แล้วก็เนี่ย partner แครอท สีเหมือนแครอทจริงด้วย เราจะ อะไรนะ เราทำร้านที่ชื่อว่า The Carrot Detective Studio แล้วเราก็ชำนาญในการหาแมวหาย สตูดิโอ นักสืบแครอท ข้างล่างก็คือ list แมวหาย เอาล่ะ ในบริเวณนี้เรามาหากันเถอะ เอ๊ะ มีอะไร <laughs> พูฟี่ <laughs> ชื่อ <laughs> เอ ดัมโบ ออเรนจ์ เลปเพิร์ด เจอแล้ว เลปเพิร์ด มีรอยเท้าอยู่ตรงนู้น น่าจะมีอะไรน่าสนใจนะ สำรวจกันหน่อย <laughs> ดูเหมือนว่าเจ้าแมวจะทำอะไรซนๆแถวนี้ ต้องถ่ายรูปไว้ แล้วเราจะมาเช็คที่หลัง บางทีแมวก็อาจจะซ่อนอยู่ข้างหลังวัตถุก็ได้นะ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรขยับอยู่ข้างหลังคนนั้นนะ ไปสำรวจดูหน่อย ฮะ ฮะ เราเจออีกตัวแล้ว เธอเก่งมากเลยนะ ถ้าเกิดหาแมวไม่เจอเนี่ย แตะที่ไอคอนแมวด้านล่างเพื่อขอคำใบ้ได้นะ เอโต หุ้ย เงี้ ไม่ยาก ด่าน tutorial นะเนาะ เอโต คนนี้ขยับไม่ได้ กระเป๋า ไม่ได้ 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 อ๋อ โอเค อันนี้เอาไว้สนับสนุนผู้พัฒนา เอาเลื่อนได้ก็ไม่พอ <laughs> เลื่อนได้ด้วยละทุกคน เฮ้ย เขย่าเขย่าเอาไม่ได้ ตึนตึนตึนเขย่าเขย่าเขย่า ไม่ได้ ด้านนี้ล่ะ รอยเท้าแมว ไหนอีก นี่ไง นี่เจอแล้ว ได้รับรางวัล 400 เหรียญ แครอท เดี๋ยวค่อยสนับสนุนทีหลัง อีอี ต่อไป มีเสี่ยวไบ อ๋อ สติงเกอร์ ไอศครีม หยินหยาง ไลออน กับ แฮร์รี่ อ๋อ นี่ไงน้องตัวแรกเลย เอโต เอโต นับไหม โอ้ นับแฮะ เฮ้ย นี่ ฮึฮึ ห้อย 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 รูปนี้ไม่นับใช่ไหม ไม่ได้ซ่อนอยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหม เฮ้ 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 อะ แน่ เหลือ2หมด ชุบ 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 ไม่ได้ซ่อนอยู่แถวนี้เหรอ เฮ้ ย ยอดตึก อ้าว ตรงนี้ อะไร อะไร น้องไอศครีมกับน้องสติงเกอร์อยู่ไหน โดโก โดโก เปิดได้ไหม เราไม่น่าจะเปิดหน้าต่างบ้านคนอื่นได้เนาะ เฮ้ เอ๊ะ นี่ก็สุดรูปแล้วนี่นา ด้านนี้คงไม่มีหรอกใช่ไหม พื้นว่างเปล่า น้องคงไม่มุดดินอยู่หรอกมั้ง ใช่ไหมอ่ะเนี่ย เนาะ นี่ไง โอ้ย เพราะฉะนั้น <laughs> เอาล่ะ ดูซินี่ใคร เจ้าเนิร์ดจาก Carrot Detective Studio นี่เอง อ้าว ดูเหมือนว่าเราจะทำงานเคสเดียวกันนะเนี่ย The Jamie and Biscuit Duo ต้อง อ๋อ จะต้องชนะเธอในการหาแมวอย่างแน่นอน เจมี่กับบิสกิตเป็นคู่แข่งแล้วเนี่ย เพราะว่าเราเป็นตัวแทนของเอเจนซี่แมวหาย เป็นนักสืบหาแมวที่ดีสุดในเมืองนี้ เอ๊ะ มีเวลาแล้วด้วยเหรอ หา orange จังเมลอนเมลอน ไม่แมวมีสีเขียวอะเงี้ยว leopard อีกแล้วอ่ะ ดัมโบ้ leopard นี่แน่ ปูปี้แอบออกจากบ้านอีกแล้วเหรอ นี่แน่ orange อ้าว เอ๊ะ นับเหรอ <laughs> น้องไปอยู่ในรูปภาพได้ยังไงไม่เข้าใจ เอ๊ะ อยู่ในกระเป๋าพี่ก็ มีเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไซโกะ ไซโกะ เย้ เราชนะเจมี่ได้แล้วในการหาแมวเป็นครั้งแรก ชนะเป็นครั้งแรก เหนื่อยแล้วล่ะ กลับไปที่เอเจนซี่กันเถอะ กลับบ้าน ไปที่สตูดิโอ แล้วก็มีไดอารี่ด้วย โอเค เดี๋ยวยังไม่ head out ยังไม่ออกไปข้างนอก ว้า ทำไมภาพสั่นนะ <laughs> ลูกเรามีคนมาแวะมาด้วย อ๋อ บางทีแมวก็จะแอบเข้ามาในสตูดิโอพวกเรา เพราะฉะนั้นต้องระวังพวกนั้นด้วยนะ พาเจ้าพวกนี้กลับไปหาเจ้าของกันเถอะ เดี๋ยว มันน่าจะบั๊กอันนี้ ใช้โต๊ะนี้มานานมากแล้วนะเนี่ย ในวันนี้เราก็หามาได้เยอะแล้ว น่าจะซื้ออันใหม่นะ ไปที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า ว่าซื้ออะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยพี่ช่วย <laughs> หยุดการสั่นสะเทือนของจอที ว้า มึนเลย ฟอนต์นี่อ่านยากแฮะ โต๊ะสีฟ้า ดูดีนะ เพราะว่ามันเข้ากับเสื้อฉันน่ะนะ คิดว่าเราควรซื้อไหมอ่ะ เงี้ยว ถ้าเธอว่าอย่างนั้น จะซื้อให้แล้วกันนะ เดี๋ยวแปลออกด้วยเหรอ Hi <laughs> ถ้า Verdel แตะนิ้วค้างไว้ที่จอมันก็หยุดแหละ อะไรกันเนี่ย นี่แปลว่าเก็บไม่เก็บ โอเค ดูเหมือนว่าสตูดิโอเราจะดีขึ้นแล้วนะ ไปทำ mission กันเถอะ แล้วเราจะได้ร่ำรวยกัน คลิกที่ Mission Button Top Left โอ้โห สำนักงานสั่นสะเทือนไม่หยุดเลย อ๋อ Head out นี่เอง ไหนดูซิไดอารี่ที่เรามา เป็นรูปอันแรก รูปแมว ที่เหมาะมากกับการตกแต่งภายใน อันที่สอง แมวชอบเล่นกับ อะไรนะ เครื่องรางที่แบบว่าพัดไหวในสายลม อันนี้น่าจะหมายถึงที่เขาผูกกับกระดิ่งลมด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็ อ๋อ เจอตรงแบบดัมโบ้ ดูเหมือนเจ้าแมวจะชอบแผงนี้นะ มีรอยข่วน วงจิ <laughs> มันอยู่บนหลังคาเหรอเนี่ย น่ารังเกียจจริงๆ ใช่ เอ๊ะ เดี๋ยว เป็นไปได้ด้วยเหรอ ที่กระดาษ ที่หน้าต่างที่ทำจากกระดาษนี้มีรูอยู่แน่นอน ก็รู้ว่าอะไรทำ รูปสุดท้าย น้องแมวแอบฝากรอยข่วนนะ ขาดไว้ที่กางเกงของพี่คนนั้น <laughs> โอเค เป็นยังไงบ้างคะ เกมชิลๆง่ายๆ ออกไปตามหาแมวหายกัน แล้วก็ไปซื้อของมาแต่งสำนักงานเนอะ ก็โอเคเนอะ เล่นฆ่าเวลาได้ดีมากเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ลองโหลดมาเล่นนะกับ Hidden Cats นะคะ วันนี้วันสบาย Verdel ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า ถ้ามี request แปลเกม จากภาษาอังกฤษเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นแบบย่อหรือแบบเต็ม request กันมาได้เลยนะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน เนียว เนียว เนียว